ในอดีตที่ผ่านมาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ป่ายังคงปกคลุมทั่ว สัตว์ป่ามีอยู่อย่างชุกชุม มีการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยไม่รู้คุณค่า โดยเฉพาะสัตว์ป่า มีการล่าเป็นอาหาร ล่าเพื่อเป็นกีฬา และล่าเพื่อการค้าทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ โดยปราศจากกฎหมายใดๆคุ้มครอง ต่อมาเมื่อประชากรเพิ่มขึ้น การบุกรุกป่าเพื่อทำกินมีมากขึ้น สัตว์ป่าถูกคุกคามและลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมาในรอบหลายสิบปี จนบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปจากเมืองไทย สูญพันธุ์ไปจากโลก สัตว์ชนิดนั้นคือสมัน ซึ่งเป็นกวางที่มีเขาสวยงามที่สุดชนิดหนึ่ง ดังนั้น ปี พอศอสองพันห้าร้อยสาม ภาครัฐโดยการร่วมมือขององค์กรอนุรักษ์ต่างๆ ได้ตระหนักถึงคุณค่าของสัตว์ป่า ผลักดันให้เกิดกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่าฉบับแรกของประเทศไทย คือพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศอสองพันห้าร้อยสาม ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดสัตว์ป่าที่หายากเป็นสัตว์ป่าสงวนจำนวน เก้า ชนิด คือ แรด กระซู่ กูปี ควายป่า ละมั่ง สมัน เลียงผา และกวางผา เมื่อเวลาผ่านไปได้มีการปรับปรุงกฎหมายให้เกิดความทันสมัย เหมาะสมกับสถานการณ์สัตว์ป่าในประเทศไทย และสอดคล้องกับความร่วมมือด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรระดับนานาชาติ ได้มีการตราพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในพระราชบัญญัติได้แก้ไขเพิ่มเติมรายชื่อสัตว์ป่าสงวน ด้วยพิจารณาเห็นว่าประชากรสัตว์ป่าหลายชนิดเพิ่มขึ้นจากการเพาะขยายพันธุ์ เช่น เนื้อทราย และประชากรสัตว์ป่าอีกหลายชนิดลดลงอย่างน่าวิตก เช่น นกแต้วแลวท้องดำ หรือสัตว์ป่าบางชนิดไม่มีรายงานการพบเห็นมาเป็นระยะเวลานาน เช่น นกกระเรียน แมวลายหินอ่อน จึงได้ถอดชื่อเนื้อทรายออกจากบัญชีสัตว์ป่าสงวน และเพิ่มนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกแต้วแลวท้องดำ นกกระเรียน แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ เก้งหม้อ และพะยูน รวมเป็นสัตว์ป่าสงวน สิบห้า ชนิด
สัตว์ป่าสงวน เป็นสัตว์ป่าหายากหรือกำลังจะสูญพันธุ์ จึงห้ามล่าหรือมีไว้ในครอบครอง ทั้งสัตว์ที่ยังมีชีวิตหรือซากสัตว์ เว้นแต่กระทำเพื่อการศึกษา วิจัยทางวิชาการ หรือเพื่อกิจการสวนสาธารณะ โดยได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมป่าไม้เป็นกรณีพิเศษ โดยสัตว์ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้มี สิบห้า ชนิด ได้แก่ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร แรด กระซู่ กูปรี ควายป่า ละองหรือละมั่ง สมัน เลียงผา กวางผา นกแต้วแล้วท้องดำ นกกระเรียน แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ เก้งหม้อ และพะยูน
สัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึง สัตว์ป่าที่กฎหมายกระทรวงกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เพื่อเป็นการป้องกันมิให้สัตว์ป่าบางชนิดต้องสูญพันธุ์ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สองร้อยหนึ่ง ชนิด นก เก้าร้อยห้าสิบสอง ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน เก้าสิบเอ็ด ชนิด สัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบก สิบสอง ชนิด ปลา สิบสี่ ชนิด แมลง ยี่สิบ ชนิด และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สิบสอง ชนิด แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง สัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่ง หมายถึง สัตว์ป่าที่ปกติคนจะไม่ล่ามาทำอาหาร หรือไม่ล่าเพื่อการกีฬา ห้ามล่าเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากทางราชการ แต่การล่านั้นต้องไม่ทำให้ตาย มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก ชนิด เช่น ช้าง ชะมด ลิง ชะนี ค่าง เม่น นาก แมวป่า นอกจากนี้ยังมีนกอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิด เช่น นกเงือก นกขุนทอง สอง สัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่สอง หมายถึง สัตว์ป่าที่นิยมใช้เนื้อมาปรุงอาหาร หรือล่าเพื่อการศึกษา ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชนิด เช่น กระทิง กวาง นกอื่นๆอีก สิบเก้า ชนิด เช่น นกกระสา ไก่ป่า เป็นต้น สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนร่วมมือหยุดยั้งการล่า การค้าสัตว์ป่า ให้สัตว์ป่าของประเทศไทยได้อยู่รอดปลอดภัย สามารถสืบเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ตลอดไป